และหนุ่มไต้ฝุ่นค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผม สวัสดีแฟนๆนะครับ ชาวราชเทวีคลินิกนะครับ วันนี้พบกับผมนะครับรอนในท่านะครับ แล้วก็ด้านหลังนี่มีไต้ฝุ่น แต่ว่านะครับวันนี้นะครับ เปิดด้วยผมกันก่อนยังไงก็ถ้าร้องได้ช่วยกันร้องนะ มา หรือเพราะโชคชะตาส่งเราให้เกิดมาคู่กัน ขอดูมือหน่อยครับอ่ะฉันจึงได้เจอเธอบนโลกที่กว้างใหญ่ หรือเพราะความบังเอิญจึงทำให้เราได้รู้ใจ แล้วฉันก็บังเอิญได้รักเธอคนนี้อ้อเหมือนเส้นได้บางๆเชื่อมโยงให้ใจได้ผูกพัน คิดไม่เพราะอะไรแต่ตากับตาเท่านั้นก็ซึ้งใจ ฉันไม่รู้จริงๆเหตุผลอะไรไม่สำคัญ แค่ใจตรงกันก็เกินพอแล้ว รักเธอ รักเธอ รู้เพียงเท่านั้นแม้เราบังเอิญได้พบกัน หรือฟ้าบันดาลให้พบเธอ เราโชคดีที่เราต่างคน เจอ แค่เสี้ยวนาทีที่พบเธอหัวใจก็บอกให้รู้เรารักกัน ขอเสียงเป็นกำลังใจให้หนึ่งทีได้ไหมครับผม น่ารักมากๆเลยนะครับ ชีวิตที่ให้ไป รู้ว่าเธอเติมใจ ของฉันให้เต็มได้ ฉันรู้เพียงเธอทำให้ฉันสุขใจตั้งมากมาย รู้รักคืออะไรก็เพราะเธอคนนี้ เหมือนเส้นได้บางๆเชื่อมโยงให้ใจได้ผูกพัน คิดไม่เพราะอะไรแต่ตาสบตาเท่านั้นก็ซึ้งใจ ฉันไม่รู้จริงๆเหตุผลอะไรไม่สำคัญ แค่ใจตรงกันก็เกินพอแล้วรักเธอ รักเธอ รู้เพียงเท่านั้นแม้เราบังเอิญได้พบกัน หรือฟ้าบันดาลให้พบเธอ เราโชคดีที่เราต่างคน แค่เสี้ยวนาทีที่พบเธอหัวใจก็บอกให้รู้เรา รักกัน เธอคือคน ที่รอคนที่ใจ ขอมาฟ้าส่งเธอให้กัน ไม่ว่านานเท่าไรก็จะรักรักเธอ ให้มั่นใจ ว่าเธอคือคนนั้นช่วยกันหน่อยมารักเธอดังมา ไง เท่านั้น รู้ฟ้าบันดาลให้พบเธอ เราโชคดีที่เราต่างคนได้พบเจอ แค่เสี้ยวนาทีที่พบเธอหัวใจก็บอกให้รู้รักกัน โอ้ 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 ครับสวัสดีนะครับผมนะสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกหนึ่งครั้งนะครับก็วันนี้นะครับผมรอนนะครับมีโอกาสได้มาร่วมงานกับทางราชเทวีคลินิกนะครับเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับแล้วก็บรรยากาศนะครับยังอบอุ่นแล้วก็สนุกเหมือนเดิมเลยนะครับเป็นยังไงบ้างครับสนุกไหมครับ แน่นอนนะครับว่าวันนี้นะครับผมมาทั้งทีเนี่ยนอกจากจะมีการร้องเพลงให้กับทุกคนได้ฟังกันแล้วนะครับเดี๋ยวยังมีเคล็ดลับครับหน้าใสนะฮะมาบอกทุกคนกันอีกด้วยแต่ว่าตอนนี้เขายังมีอีกหนึ่งหนุ่มนะฮะอยู่หลังเวทีซึ่งตอนนี้เนี่ยเขากำลังมีผลงานละครนะทางช่องสามอยู่ด้วยนะครับยังไงเนี่ยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับไต้ฝุ่น เค พี เอ็น ด้วยครับ
สวัสดีครับขอบคุณมากครับพี่รอน